กินอาหารญี่ปุ่นด้วยกันเราลูกครึ่ง
มาม่า
มาม่านะแต่ไม่ใช่ราเมง
ราเมงนั่นมันเกาหลี
นะครับ ต่อไปจะไปไหนกัน ถามหน่อย
กลับบ้านเนาะ
กลับบ้านอ๋อ คนนำทาง ไปไหนต่อ เอา
ไปเรื่อยๆนะเหนื่อยก็พัก
ไปจับโปเกมอน
จับโปเกมอนด้วยเอ้ามึงเห็นโปเกมอนปุ๊บจะจับเลย โปเกมอน น่ากินเต็มเลย
พี่เจมส์เดี๋ยวคุณตัดให้ผมนะเดี๋ยวผมเอาไปลงช่อง
เดี๋ยวผมส่งคลิปให้
เอาใส่เพลง
ทางแชท
ก็
ไม่เอาเพลงไทย
เออ
เอาเพลงพวกดนตรี sound เป็น sound
ร้อน
คุณได้ถ่ายคุณคุณได้ถ่ายตอนขับรถ
โชว์ซิแพค
<laughs> ในวัดดูโชว์
เราต้องแต่งตัวเรียบร้อย
เห็นยันสิวอ่ะ
ดูขุมขนชัดปะ
ชัดแจ๋วเลย
ไหนอะดูดิไหนดูดิ โอ้โหเห็นยันสิวเซียนเลย
เป็นคนที่หน้าหล่อแถมสิวเป็นประดับเสน่ห์ด้วยครับ
เอ้ยโอ้โหแม่สองเม็ดกลางหน้าผากกูยังเห็น
ไม่ได้เป็นเม็ดนี่ไปติดอันนี้มา
ติดอะไร
ศาสนาพราหมณ์นี่แต่งงานเขาจะได้อันนี้มา
สิว
ตรงปลา รัดรัดไปแล้ววนวนไม่ไปแม่ทำไม่กิน
อืมข้าวโพด
ไอ้ปั๊มเดินมามันก็สั่ง
ข้าวโพดน่ากินมาก
เข้าไปแล้วนะ
แม่ค้าใจดีด้วย
เราเล่นตั้งแต่เด็ก
มา
นะครับ
เอาใครแก่สุดเย็บ
ใครแก่สุด
เฮ้ยเมามึงอะ
เด็กสุด
ใครกล้าเอาเลยเหรอ